ดูบรรยากาศนะคะนี่โโอ้หนกตัวดำๆอีกาเนาะดูๆๆๆๆโอ๊ยคันไปหมดแล้วนี่นะคะคือปัญหามันอยู่ตรงไหนรู้ป่ะตอนนี้ไอ้ที่อยู่ในในอะเก็บไม่ถึงทำอย่างไรดี ก้านก้านผักบุ้งเนี่ยมันเริ่มแข็งแล้วนะคะเพราะว่าลูกคิไม่ได้ไปตัดมันเนี่ยก้านผักบุ้งเริ่มแข็งแล้วไอ้ข้างในเนี่ยมันเก็บไม่ถึงจริงจริงจะทำยังไงเนี่ยขาก็สัน้นตัวก็เตีย้ยอะโอ้ยยุงก็มาอีกตอมหัวคันหัวไปหมดเลยเนี่ยหเห็นไหมเห็นไอ้แมลงไหมมันเป็นเขาเรียกว่าแมลงโรเซียมโอ้ยแล้วก็มันมีเป็นเหมือนเป็นแมลงไอ้แมลงที่มันเป็น,น,ปนสีขาวๆเหมือนเพลี้ยเลยอะใช่เพลี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้อันที่ลูกคิดตัดยอดไปอะก้านมันไม่เหนียวนะเนี่ย ต่อันที่ไม่ได้ตัดยอดแต่ก้านมันเหนียวนี่เป็นการปลูกปลูกผักบุ้งสําเร็จเป็นผลแรกในชีวิตนะคะโอ้ยโอ้ยต้องขอบคุณพี่เกดนะคะเคส USA นะคะที่ส่งเมล็ดผักบุ้งมาให้นก,กี้นะคะเนี่ยเนี่ยความสุขความภูมิใจแล้วมันได้กินด้วย แล้วก็อีกอันนึงถ้าเพื่อนๆจะก,การุณานะคะช่วยคิดหน่อยว่านกกี้จะตัดมะละกอนกกี้ยังไงเดี๋ยวนกกี้จะพาไปดูต้นมะละกอนะคะโอ้ยไปไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ้งค่ะโอ้ยความสูขเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัดยอดอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวนกกี้ว่าจะไปตัดยอดออพริกด้วยเพราะว่ามีเพื่อนบอกว่าตัด ยอดพลิกเนี่ยมันจะทำให้พลิกกระโดกเขาจะแตกยอดนอก,กี้ก็มารู้ได้ความรู้ใหม่นะคะจากท่องช่องอทีนิงอินเดอร์มานีนะคะเขาบอกนอก,กี้มาแบบนั้นแล้วก็ช่องพิกเกตยูเอสเอด้วยก็เลยได้ความรู้มานะคะแกงเขียวเนาะแกงเขียวแกงเขียวเยวอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้นเอ,อ้ยออน,นก,กี้ตัวทำไมสั้นอย่างนี้เอ้ย เจี๊ยบของนอก,กี้อันนี้มันคือแก่ไปแล้วหรือเปล่ามันใหญ่มากอะ่ะนี่คือมือนอก,กี้นะนี่ใหญ่ใหญ่เท่ามือนอก,กี้เลยแล้วก็มีอันนี้มีอันเล็กนก,กี้ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บกินได้ตอนไหนอะคะ่ะนก,กี้ก็จะเก็บเลยดีกว่ามันมันใหญ่มากอะ่ะแล้วมันข้างลูกเม็ดเม็ดนี่มันก็เริ่มแข็งแข็งแล้วอะ่ะก็คิดว่าน่าจะกินได้นะคะน่าจะนะคะนี่นะคะเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้ กดเข้าไปมันก็แข็งๆอะมันมันแก่ไปแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆอืมก็ไม่นะกินได้อยู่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 แต่ว่าไม่รู้วต,ตรงตรงตรงนี้มันจะยังไงนะเดี๋ยวนุกกี้จะไปหาทําอะไรให้กินดีกว่าเดี๋ยวตัดยอดพลิกก่อนตัดยอดพลิกก่อนเขาจะได้ดกๆอ้าวมีดหาย มาช่วยนกกี้หาวิธีเก็บมะละกอเลยค่ะดูดูดูด,ด,ดูมันสูงเหลือเกินโอ้ยแล้วก็นี่ก็ตัดมะเขือพวงโกรนไปแล้วนะคะเพราะมัน,ม,นมันโตเร็วมากเลยค่ะเอยมีคนถามว่า ถ้าไม่ออกเรือจะทําอะไรนอนคะ่ะนอนดูหนังดู Youtube ดูช่องเพื่อนเพื่อนเนาะแล้วก็นอนอืดวันขี้เกียจก็มีวันขยันก็มีไม่ได้ขยันทุกวันนะคะเสียงฝนมาแล้วคะ่ะช่วงเนี้ยฝนก็ตกตลอดนะคะปั๊บปั๊บตกปั๊บปับตกโอ๊ยมแมลงอืม ฝนตกแล้วเกินฝนเนี่ยแล้วแบบเสียงคำรามของฝนเนี่ยมาแบบน่ากลัวมากต้องใช้คำว่าน่ากลัวมากนึกว่าแบบพายุจะมาแต่ว่าบางทีอะมาแบบห้านาทีจบห้านาทีหยุดมันน่าโมโหไหมล่ะเพื่อนเพื่อนเอ้ยมันจะตัดช่อ,อยังไงนี่อะอพยายามจะตัดช่อนะคะ ตัดใบเขาทิ้งตัดยอดให้มันแตกเนาะอันนี้เก็บเม็ดก่อนเอาไปกินก่อนก็คงไม่พ้นผัดกระเพราค่ะเพือ่อนๆของชอบของครอบครัวกินทีไรก็อร่อยกินได้ทุกอาทิตย์อ้อแล้วมีคนถามว่าคนฝรั่งกินอาหารไทยแบบรสชาติไทยๆกับเป็นไหมเดี๋ยวนี้คนฝรั่งอะ่ะกินอาหารจัดจ้านขึ้นเยอะมาก แล้วแถบที่นก,กี้อยู่เนี่ยนะคะคนกินเผ็ดเยอะมากนะคะเพราะเขาคงกินอาหารเผ็ดจากเป็นเผ็ดแบบเม็กซิกันไม่ใช่เผ็ดแบบไทยแต่เขาก็กินพริกกันได้นะคะเปรียบเทียบกับฝรั่งทางเหนือที่นก,กี้เคยเห็นนะไม่ใช่ทั้งหมดนะนก,กี้ต้องบอกว่าที่นก,กี้เคยเห็นนะเขาก็กินเผ็ดได้น้อยกว่าจากทางนี้โดยโดยที่เห็นโดยรวมนะคะอันนี้ก็ใบง่อยๆนะคะแต่ก็ตัดทิ้งนะคะพวกใบง่อยๆมีคนแนะนํามา ถามว่าใครแนะนํามาก็พวกเพื่อนในช่องยู u ูบที่นก,กี้ไปดูเขาไม่ได้แนะนํานก,กี้หรอกนอก,กี้ไปดูเขาก็เลยได้ความรู้มาอุย้ยไอ้ต้นกระเจี๊ยบนี้มันมีหนามๆาเล็กๆไวยเนาะม,มันจิ้มอะฝนก็จะร่วงลงมาละอืพี่ติ๋มนะคะครัวพี่ติ๋มสุดที่เลอิฟของนอก,กี้เนี่ยนะบอกว่าถ้าพริกมันออกเยอะๆให้นก,กี้เนี่ยเก็บใส่ช่องแข็งเอาไว้กินตอนนี้มันเอ่ยังไม่ได้เก็บใส่ช่องแข็งนะคะเพราะว่า เออมันมันยังไม่พอกินค่ะมันโตไม่พอเรากินค่ะอืมอันนี้มันอะไรอ่ะเนี่ยเห็นไหมเพื่อน,อนมีดำๆขาวๆอยู่คือมันเป็นราาหรอคะหรือว่ามีมาแมลงมากินมันเรากิ้ตัดทิ้งเลยดีกว่าอโอ๊ยคันอ่ะใบต้นกระเจี๊ยบมันทำให้เราคันเลยค่ะโอ้ยฝนก็ไล่หลังมาแล้ว เก็บให้ได้มากที่สุดใบชะพูก็อันง่ายง่อยนอก,กี้ก็คงจะตัดทิ้งนะคะมันจะได้สวยๆด้วยเอ้ยอด้วยความที่ฝนตกแล้วก็เป็นวันที่อากาศน่าเบื่อมากนุกกี้ก็จบวันด้วยการไปสั่งออเดอร์นะคะ ออเดอร์ทูโก้จำบารยานะคะเป็นของโปรดของนก,กี้เลยแล้วก็สั่งแบบเผ็ดมากมาด้วยนี่แล้วนี่ก็คือกระเจี๊ยพิ้นนกี้เพิ่งไปเก็บมาตะกี้นะคะแล้วก็ผักบุง้งก็อย่างที่นกี้บอกอะเนาะว่าเนี่ยขนาดกินอัน,นเนี้ยจมบะรยาเนี่ยเป็นข้าวคลุก,กกับพวกน้ำซอสคล้ายๆกับซอสพาสต้าแต่ว่าใส่พวกเคเจ,จนินพวก ออซอสของเผ็ดๆของหุูซเซนาคือมันเผ็ดมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะแซบนะคะนกี้ยังต้องมีผักมีอะไรแกล้มแบบคนไทยเลยค่ะน,นี่คือกระเจี๊ยบี่นนกี้อะ่ะ เก็บมาเมื่อกี้นะคะที่เห็นว่ามันใหญ่ๆอ่ะที่ชิมไปหนึ่งคำอ่ะแล้วก็มากินต่อถามว่าตอนชิมทำไมไม่ล้างฝนตกทุกวันอ่ะเนาะแล้วมันก็คงสะอาดแล้วล่ะมันไม่ได้มีเอ่อพอลูชันอะ่ะแบบพวกอากาศเสียแถวๆบ้านเมื่อกี้อยู่แล้วเนาะอื ก็คือถ้าวันไหนไม่ได้ออกไปเรือไปทะเลอยู่บ้านเนี่ยก็ชีวิตก็จะมีตื่นนอนหาข้าวกินออกไปดูผักออกไปเดินเล่นรอบๆบ,บ้านกินนอนนอนกินนอนอื่นแบบนี้จริงๆนะคะ ก็นั่งดูยู u ู e เพื่อนๆน,นั่งดูช่องที่เราชอบด้วยที่เป็นไอโอลของเราเป็นแบบอย่างให้เราผักบุ้ง บุ่งปลูกเองแล้วก็ชื่นใจเนาะแล้วก,ก็ชอบเปิดโทรทัพั์ ดูข่าวรู้ไมไมนนกี้นอนนอนเนี่ยนกี้เปิด TV, ทีวีทิ้งไว้นะคะทิ้งไว้ให้มันมีเพื่อนทั้งคืนเลยอะเปิดแบบเปิดช่องข่าวบ้างเปิดช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะไม่เปิดพวกหนังทิ้งไว้นะเพราะว่าถ้าเปิดหนังอ่ะมันจะไม่ได้นอน เดี๋ยวลูกี้ไปก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินต่อมไม่ได้อยากให้มันนั่งอยิงลูกี้กินเขินไปก่อนนะคราะเบืบ่อเบ,บ่วันนี้ก็หมดไปวันอยู่เนี่ยหมึกละเดี๋ยวลูกี้กินเสร็จแปบงฟันก็ไปนอนอืดอีกแล้วอะแล้วก็ดึกๆก็อาจจะโทรหาแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปก่อนนะบายๆขอบคุณที่ติดตามลูก,กี้นะคะใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็จบวันแบบนี้นะคะมันต้องจบกันดื้อๆแบบนี้แหะคะ่ะดู